สวัสดีท่านผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังช่องรู้ทันรู้ทุกเรื่องทันข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้ก็เจอกันในวันที่ 7 ตุลาคม 2565 นะคะ ทางช่องก็มีข่าวสารดีๆเกี่ยวกับบัตรทอง 30 บาทนะคะ รักษาทุกโรคมาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาทั้งหมดก็อยากขอกำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของช่องดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยนะคะ บัตรทอง 30 บาทนะคะ คุ้มครองแบบ 360 องศา รักษาฟรีครอบคลุมอะไรบ้าง ฟังทางนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง 30 บาทนะคะ หรือสิทธิประกันสุขภาพแห่งชาติ รู้ไหมคะว่าทุกวันนี้นะคะ เราสามารถที่จะรับบริการตรวจ การวินิจฉัย และก็รักษาโรคทั่วไป อย่างโรคไข้หวัดนะคะ ไปจนถึงโรคเรื้อรัง หรือโรคเฉพาะทางที่มีค่าใช้จ่ายสูงนะคะ เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคมะเร็ง โรคไตวายเรื้อรัง โรคหัวใจ แล้วก็โรค HIV วัณโรค คือแบบครอบคลุมโรคที่แบบมีค่าใช้จ่ายแพงๆแบบนี้ได้เลยนะคะ คือทุกท่านก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ อีกทั้งในส่วนของหญิงตั้งครรภ์นะคะ สามารถรับบริการคลอดบุตรนะคะ ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งอีกด้วยนะคะ มากไปกว่านั้นนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆในกระบวนการรักษาไม่ว่าจะเป็นค่ายาหรือเวชภัณฑ์ตามกรอบบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะ และยาที่มีค่าใช้จ่ายสูงตามประกาศของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ค่าอาหารและค่าห้องสามัญระหว่างการรักษาตัวที่หน่วยบริการ แม้กระทั่งกรณีการจัดการส่งต่อเพื่อรักษาระหว่างหน่วยงานบริการนะคะ คือครอบคลุมให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเรื้อรัง ค่ายาที่มีค่าใช้จ่ายสูงๆนะคะ ค่าอาหาร ค่าห้องสามัญ แล้วก็ในกรณีที่ต้องส่งต่อผู้ป่วยไปในโรงพยาบาลอีกหนึ่งโรงพยาบาลนะคะ อันนี้คือครอบคลุมให้หมดเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีบริการทันตกรรมที่ครบวงจรทั้งอุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินปูนนะคะ การให้ฟลูออไรด์เสริมในกลุ่มเสี่ยงต่อโรคฟันผุ รักษาโพรงประสาทฟันน้ำนมนะคะ การเคลือบหลุมร่องฟัน การผ่าฟันคุด ใส่เพดานเทียมเด็กปากแหว่งเพดานโหว่ การทำฟันปลอม ฐานพลาสติกนะคะ แล้วก็คือสามารถทำฟันฟรีได้เช่นกันนะคะ ครอบคลุมมากๆเลย รวมไปถึงถ้าใครอยากรักษาแบบแพทย์แผนไทยนะคะ ก็สามารถทำได้ตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ โดยมีบริการดังนี้นะคะ ยาสมุนไพรหรือยาแพทย์แผนไทย การนวดเพื่อการรักษาหรือการทับหม้อเกลือ ฟื้นฟูสุขภาพคุณแม่หลังคลอด การอบการประคบด้วยสมุนไพรเพื่อการรักษานะคะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีบริการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ เพื่อรองรับในส่วนของคนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้จำเป็นที่จะต้องได้รับการฟื้นฟูนะคะ มีทั้งกายภาพบำบัด ฟื้นฟูการได้ยิน ฟื้นฟูการมองเห็นนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องช่วยตามประเภทความพิการ โดยจะเป็นไปตามเกณฑ์ที่สปสช.กำหนดนะคะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ควรรู้ หากทุกคนไปรับบริการรักษาพยาบาล และได้รับยาจากโรงพยาบาล ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ตั้งแต่ระดับโรงพยาบาลชุมชนขึ้นไป จะต้องจ่ายแค่ 30 บาทต่อครั้งเท่านั้นนะคะ คือ 30 บาทแต่ครอบคลุมได้ทุกอย่างเลย 360 องศาเลย อันนี้พ่อแม่พี่น้องก็เบาใจได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีญาติที่บ้านหรือตนเองนะคะ หรือเพื่อนๆบ้านนะคะ เป็นโรคร้ายแรงก็ไม่ต้องกังวลในการที่จะเสียค่ารักษานะคะ อันนี้บัตรทองสามารถครอบคลุมได้หมดเลยนะคะ ใครฟันผุถอนฟันนะคะ อันนี้ก็ครอบคลุมได้นะคะ ส่วนคุณแม่นะคะ จะตั้งครรภ์ลูกกี่คนนะคะ ก็ได้หมดเลยไม่จำกัดนะคะ แต่ก็มีสิทธิ์ใช้ฟรีแบบนี้ก็จริงนะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ มีข่าวมาอัปเดตเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ